ต่อข่าวกัน เอาเรื่องนายกอบจ.
อบจ.
อุทัยธานีแล้วกันนะคะ
อาอุทัยออบจ.อุทัยก่อนนะ แต่วันนี้มีควันหลงของราชบุรีนิดหนึ่งนะ
ค่ะ
เอาอุทัยธานีก่อน เมื่อวานนี้คนงง งงตาแตกเลยนะ คือช่วงนี้เนี่ยก็จะมี
เออ เมื่อวานเจ้าหน้าที่ก็งง ค่ะ
เอ่อ จะมีทยอยเลือกนายกอบจ.กันเป็นบางจังหวัดนะ ไอ้เลือกทั้งจังหวะ ทั้งประเทศเนี่ยจะประมาณต้นปีนะ เพียงแต่ว่าพอมันจะใกล้หมดวาระเนี่ย นายกอบจ.บางจังหวัดเขาชิงลาออกก่อนนะ ชิงลาออกแล้วก็ อ่า อันนี้ก็เป็นแท็กติกทางการเมืองอะนะ อันนี้ก็ไม่ใช่เรื่องเสียหายอะไร ก็ชิงลาออก เพราะว่ามันเหลือเวลาอีกไม่นานแล้วนะ ก็ต้องเลือกจัดเลือกตั้งกันใหม่ เลือกมาแล้ว สิบ จังหวัดนะ สิบ จังหวัด อ่า
ค่ะ
สิบ จังหวัดเนี่ย ก็เป็น สิบ จังหวัดที่ เอ่อ คนของพรรคก้าวไกล พรรคประชาชนเนี่ยแพ้เรียบเลยนะ แต่ที่จะคุยต่อเนี่ยคือที่อุทัยธานี อุทัยธานี พอพูดถึงจังหวัดอุทัยธานีทางการเมืองต้องนึกถึงใครคุณนันทิยา
ก็ต้องนึกถึงตระกูลไทยเศรษฐ์สิคะ
อานะ
คุณชาดาไทยเศรษฐ์ คุณมนัญญาไทยเศรษฐ์
นะ
ใช่ไหมคะ
เออนะ
ก็ต้องนึกถึงตระกูลนี้แหละ บ้านใหญ่ของอุทัยธานี
ครับ
แต่เมื่อวานเนี้ยมันก็เกิดปรากฏการณ์อะไรก็ไม่รู้เนาะ ที่เมื่อวานนี้เป็นวันรับสมัคร เอ่อ นายกอบจ.อุทัยธานีนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีคุณเผด็จนุ้ยปรี เป็นอดีตนายกอบจ.อุทัยธานี
อืม
สี่ สมัย ก็เดินทางมายื่นใบสมัครคนแรกเลยนะคะ ท่ามกลางสมาชิกกลุ่มคุณธรรม <coughs> ขออภัย <coughs> เป็นสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุทัยธานีก็เดินทางมาให้กำลังใจด้วยเนี่ยนะคะ หลังจากนั้นไม่นานก็มีอีกหนึ่งคนค่ะ คนเนี้ยค่อนข้างแปลกใจว่า อ๋อ ทำไมถึงมาลง เพราะว่า
อืม
คุณเผด็จนุ้ยปรีเนี่ยก็เหมือนเป็นสายตรงของพี่ชาย สายตรงของคุณชาดาไทยเศรษฐ์ แต่ปรากฏว่าหลังจากนั้นไม่นานคุณมนัญญาไทยเศรษฐ์
ครับ
น้องสาวของคุณชา ของคุณชาดาก็มาปรากฏตัวค่ะ เพื่อมาลงสมัครด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
เออ
มากับ เอ่อ ลูกชายก็คือคุณเจเศรษฐ์ไทยเศรษฐ์ สสอุทัยธานีพรรคภูมิใจไทยนะคะ ก็เดินทางมายื่นใบสมัครด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แต่มันก็เกิดเหตุการณ์เกิดขึ้นค่ะ เพราะว่าในระหว่างที่ทั้งสองคนกำลังเตรียมนั่งประจำที่โต๊ะของผู้รับสมัคร <coughs>
ครับ
พี่ก้องต่อเลยค่ะ โทษ โทษทีค่ะ
อา ๆโอเค ระหว่างที่กำลังจะ จะกรอกใบสมัครกันอยู่เนี่ย ก็มีโทรศัพท์นะสายหนึ่งเข้ามาที่เครื่องของคุณเผด็จ นุ้ยปรีนะ เป็นโทรศัพท์ของคุณชาดา ไทยเศรษฐ์ ปรากฏว่าคุยอะไรกันสักพักหนึ่งเนี่ยนะ เอ่อ ทั้งสองคนก็คือคุณมนัญญากับคุณเผด็จ นุ้ยปรีนะ ก็เดินออกมาพูดคุยกันไม่กี่คำนะ จากนั้นเนี่ยนางสาวมนัญญาไทยเศรษฐ์ก็เก็บเอกสารที่เตรียมมาที่จะยื่นสมัครรับเลือกตั้งเป็นนายกอบจ.เนี่ยออกจากห้องประชุมแล้วก็เดินทางขึ้นรถกลับไปพร้อมกับ อ่า ลูกที่มาด้วยกันนะครับ โดยไม่ได้บอกเหตุผลกลใดกับ อ่า สื่อหรือกับเจ้าหน้าที่เลยนะ ใจากนั้นไม่นานเนี่ยนายเผด็จนุ้ยปรีนะครับ ผู้ที่จะมาสมัครอีกคนหนึ่งก็เดินทางกลับไปด้วยเช่นเดียวกันจึงทำให้การ เมื่อวานนี้นะครับซึ่งเป็นวันเปิดรับสมัครวันแรกของนายกอบจ.อุทัยธานีจึงยังไม่มีผู้มาลงสมัครอย่างเป็นทางการนะครับแต่ก็เขาก็จะเปิดรับสมัครจนถึงวันที่หกกันยายนนะ หลังจากนั้นเนี่ยนะครับทาง
ค่ะ
เอ่อ คือคุณมนัญญาเนี่ยได้ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวก่อนที่จะมายื่นเอกสารบอกว่า ตนมาสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.ในครั้งนี้ไม่ได้มีจุดประสงค์ที่ทะเลาะกับใครเพียงแต่ว่าแนวทางแนวคิดของแต่ละคนไม่ตรงกันแต่เราก็ไม่ได้ทะเลาะกันยังพูดคุยกันดีอยู่เหมือนเดิมนะครับก็ต่างคนก็ต่างทำงานกันไปนะครับความคิดเห็นแตกต่างกันนะครับเป็นตัวของตัวเองก็ต้องการทำเพื่อจังหวัดนะครับ เอ่อซึ่งเหตุการณ์ครั้งนี้ไม่ได้อยากให้มันเกิดเพราะครอบครัวเราก็ถือเป็นอีกครอบครัวที่มีหลายคนขอเอาไปเป็นตัวอย่างในเรื่องของความรัก
ค่ะ
นะตอนนี้การเมือง กับการทะเลาะกันมันคนละเรื่องจึงอยากบอกว่ารักกันเถอะค่ะพี่น้องอย่างไรมันก็สายเลือดอันนี้ให้สัมภาษณ์ก่อน ก่อนที่จะลงสมัครนะเอ่อ
ค่ะ
คือประเด็นเนี่ยที่คนเขาสงสัย
ซึ่งก็มี ค่ะ
ว่า แล้วทำไมคุณมนัญญาถึงมาสมัครใช่ไหม เพราะคุณเผด็จนุ้ยปรีเนี่ยคือการเมืองท้องถิ่นน่ะเขาก็จะมีว่าเออคนนี้อยู่ในกลุ่มตรงนี้อยู่สังกัดบ้านนี้นะเผด็จนุ้ยปรีก็ไม่ใช่ใครอื่น
อืม
อย่างที่คุณนันทิยาบอกอ่ะเป็นสายตรงคุณชาดาไทยเศรษฐ์พี่ชายของคุณมนัญญานะระหว่างสายตรงกับสายเลือด
อืม
จริงๆน่าจะเคลียร์กันได้ก่อนหน้านี้แต่ปรากฏว่าอ้าว ถึงเวลาสมัครก็มามาสมัครแข่งกันแล้วทีนี้ปัญหาสมมติถ้าแข่งกันแบบนี้ก็กลายเป็นคนกันเองใช่ไหม แต่หลังจากที่ทั้งสองท่านเนี่ยเดินทาง กลับไปแล้วคือไม่มีการสมัครนะเมื่อวานเนี้ยนะ ก็มีรายงานว่า เอ่อ คุณมนัญญาเนี่ย ก็ยอมถอย นะ อ่ายอมถอย นะครับยอมถอยเพราะว่า มีเงื่อนไขว่า ให้คุณเผด็จนุ้ยปรีเนี่ยนะครับ จะต้องไปขอโทษคุณมนัญญา ในเรื่องที่เคยมีปัญหากันในอดีตนะคือสองคนนี้เขามีเรื่องคาใจกันมา ประมาณอย่างนั้นนะคือก่อนหน้านี้คนก็ไม่รู้หมายถึงคนนอกก็ไม่รู้เลยวันนี้อ๋อมันเป็นแบบนี้ นะคุณชาดาก็ขอร้อง
แล้วปลายสายที่โทรมาคุยเนี่ย คือคุณชาดานะคะ
เออ คุณชาดาเออโทรมา
อา ที่โทรมาคุยกับทั้ง สอง คนเนี่ย คือคุณชาดา ไทยเศรษฐ์ นะ เป็นคนมาคุย
อา
แล้วก็มีคนช่วยเจรจาอีกคน ก็คือลูกชายของคุณมนัญญา
อา
นะคะ แล้วก็ประมาณว่าบอกแม่บอกว่า เฮ้ย คนกันเองคุยกันได้
อา
นะ แล้วจะ หลัง หลังจากนั้นเนี่ยก็เลยยอม คุณมนัญญาก็เลยยอมถอย นะคะ โดยมีเงื่อนไขอย่างที่พี่ก๊องบอก
เออ
ก็คือเงื่อนไขก็คือ เอ่อ คุณ คุณ
เผด็จ
เอ่อ คุณเผด็จเนี่ยต้องไปขอโทษ
อา
นะ ต้องไปขอโทษกัน
อา
ขอโทษขอโพยกัน
นี่เห็นไหม
ค่ะ
ถ้าดูจากภาพเนี่ยนี่ๆคุณเผด็จบอกว่านี่ๆๆนะ ชาดาโทรมา อ่า เดี๋ยวเขาคงสื่อสารกันแบบนี้นะครับ อืม
ค่ะ
ก็ต้องดูวันนี้นะ
แล้วเห็นว่าจะมีการแถลงด้วยนะคะ
อืม
วันนี้ทาง
ดูวันต่อไปว่าจะมีใครมา มาลงแข่ง คือนอกจากกลุ่มคุณชาดาเนี่ย พรรคประชาชนจะลงสู้หรือเปล่า
อืม
เออ นะ